สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม ฮ้อนค่ะ คุณผู้ชมก็เลยบ่อยากเปิดแอร์เปิดพัดลมใส่ตัวเองสักเท่าใดค่ะ ก็เลยออกมาหาบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศที่อยู่ในในป่าในเขาค่ะ คุณผู้ชม เป็นยาบรรยากาศธรรมชาติค่ะ ตามหมู่บ้านค่ะ นะคะ ฝนบ่ตกเนาะค่ะ ก็เลยร้อนแรงค่ะ จินตนาจะลงแนวทางของอ่าเลขประจำวันนะคะ มีเลขประจำวันค่ะคุณผู้ชม เลขกำลังวัน เลขกำลังวันของซ้อเขียวค่ะ คุณผู้ชม ซ้อเขียวให้มา เลขกำลังวันนี่เข้าอยู่เด้อค่ะงวดเมื่อกี้ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม เข้ามาสูสีกันค่ะกับไอ้เลขเอ่อ เลขสายลับนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ไอ้สูตรรังผึ้งไหมค่ะ เข้ามาคล้ายๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เลยจินตนาก็เลยอั่นขอเพิ่นมาลงค่ะ คุณผู้ชมว่าอั่นให้คุณผู้ชมเป็นตัวเลือกแหน่ค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาค่ะ มันก็เข้าอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเข้าที่เอ่อเจ็ดเก้าค่ะงวดนี้ก็มาคล้ายๆกันค่ะ คุณผู้ชม มันจะเข้าไหมถ้ามาค่ะ ถ้ามาหลักศูนย์จะเข้าอะไร ถ้ามาหลักหนึ่งเลขมาหนึ่งมาสองมาสามมาจนถึงเก้าค่ะคุณผู้ชม มีหลักให้เลือกค่ะ ถ้าเลขมาหลักใดคุณผู้ชมก็เลือกเอา มันเป็นเลขกำลังวันค่ะ จินตนาแล้วมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะ รัฐบาลของวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมอ่ารัฐบาลไทยงวดนี้ จะเข้าหรือบ่เข้าค่ะก็ให้เลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจินตนาให้มาเป็นแค่แนวทางค่ะขอบคุณซ้อเขียวเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยเป็นเลขอ่ากำลังวันเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะเป็นเลขกำลังวันค่ะว่าวันใดวันใดสิเอาเพิ่นเอามาร่วมกันอืมเพิ่นมีสูตรของเพิ่นเนาะค่ะเนาะจินตนาบ่อธิบายดีกว่าย้านอธิบายบ่ถูกค่ะคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่ามันเป็นเลขกำลังวันค่ะอ่า เอามาผสมประสานกันแล้วถ้ามาศูนย์สิเป็นหลักนี้จั่งซี้นะคะศูนย์หยังจั่งซี้นะคะหลักหนึ่งถ้ามาหนึ่งสิเป็นหนึ่งหยังจั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชมประมาณนั้นค่ะ ค่ะจินตนาก็ได้มาใหม่ก็ยังบ่ทันได้เรียนรู้สูตรนี้เนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมก็เลยอธิบายได้นิดเดียวให้คุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะว่าชอบหลักไหนว่าเลขมาหลักไหนแต่มันมาจริงค่ะคุณผู้ชม มันมีแค่สี่ห้าคู่เองค่ะสี่คู่ค่ะคุณผู้ชม มันมีแค่สี่คู่ห้าคู่สี่คู่ค่ะ มีแค่สี่คู่เอง เลขหน่อยคู่ค่ะคุณผู้ชม หน่อยคู่ก็น่าเล่นน่าเบิ่งเด้อค่ะ น่าจับตาดูค่ะ เพราะมันมีเลขน้อยคู่มากเลย แต่ถ้าชอบหลายหลักมันก็จะหลายคู่คือว่าล่ะค่ะ ให้เบิ่งตัวแรกมันนะคะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขมันแค่แนวทางค่ะ จินตนากะย้ำอีกให้คุณผู้ชมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะ มันจะ อ่า จะได้ทันเนาะค่ะ ถ้าบ่ซั้นก็จะเจอเลขอั้นเนาะค่ะคุณผู้ชม โอ้ จินตนาลืมเอาอัน ไอ้นั่นมา ลืมเอาขากล้อง ลืมเอาไอ้ไม้กันสั่นมาค่ะ ก็เลยถือโทรศัพท์มือแฮงสั่นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางของกำลังวัน งวดวันที่ สิบหก มีนาคม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเมื่อยๆค่ะมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาว่างลงกับพื้นเลย <coughs> เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะคุณผู้ชมเนาะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขค่ะ ถ้ามาศูนย์ก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์แปดศูนย์เก้าค่ะ แต่ถ้ามาหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหก มาสองก็ อ่า สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองเก้าค่ะ คุณผู้ชม นี่แหละค่ะ เบิ่งเอาค่ะ แต่งวดนี้ อ่าที่ทำมาได้ก็คือมีศูนย์กับเก้าเนาะค่ะเนาะ แต่เป็นเลขบนค่ะ คุณผู้ชม ศูนย์กับเก้ามา มาบนค่ะ แต่มาล่างสิมาอย่าง มันไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ สูตรเพิ่นค่ะ ค่ะ จินตนากะบ่เข้าใจสูตรดีสักปานใดเนาะค่ะ ลองเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นแนวทางมาให้เราดูค่ะ ค่ะ เบิ่งไว้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูให้สนุกสนานซื่อๆค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า อ่า ถามาหลัก อืม บางเจ้าเพิ่นก็เน้นสี่เนาะค่ะ เน้นที่หลักสี่ก็สิมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ดค่ะ คุณผู้ชมน่าเล่นบ่ค่ะ หลักเก้าน่าจะมาไหมล่างค่ะ คิดว่าล่างต้องมาศูนย์คุณผู้ชมหรือว่าจังไดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นแนวทางค่ะ รัฐบาลวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมกะติดตามเบิ่งเด้อค่ะ ช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จะได้เห็นแนวทางตัวเลขหลายๆแนวทางค่ะ หลายๆอย่างเอามาให้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยมีหลายๆเซียนเด้อค่ะ ตอนนี้เพิ่นส่งเข้ามามีแต่เลขที่เข้ามาแล้วค่ะ อ่าคัดเอาแต่เลขที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขที่เพิ่นส่งมาบ่เข้าก็บ่เอาลงให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะก็เอากักไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะรอให้เลขเข้ามันใช่จังค่อยบ่อ่าพี่น้องค่อยบ่ไปแล่นนำเนาะค่ะเนาะเอาผู้เพิ่นคำนวณมาแม่นๆที่เคยเข้าแล้วมาหลายงวดต่อกันจั่งซี้เนาะค่ะเนาะค่ะเอาคุณผู้ชมคะกด อ่าแคปไว้ด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วย เอาไปเบิ่งค่ะ ในในวันที่ต่อไปเผื่อเฮาลืมเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนา Channel นำเสนอให้คุณผู้ชมได้เป็นแนวทางค่ะ ขอให้คุณผู้ชมกดติดตามไว้เด้อค่ะ จินตนา Channel ค่ะ กดติดตามเพื่อจะได้ดูตัวเลขค่ะ คุณผู้ชมติชมแนะนำในเด้อค่ะ ติชมในช่องในคอมเมนต์ด้วยค่ะ คุณผู้ชมว่าจินตนาแนะนำเป็นยังไงบ้างค่ะว่าเข้าใจบอหรือนำตัวเลขมาที่มันแม่นบอมันเข้าบอจังซี่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะหรือว่าต้องการยังไงก็ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาค่ะ จินตนาจะขอบคุณหลาย ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงสุขภาพดีแข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใสเงินทองอย่าขาดมือนะคะ คุณผู้ชมอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีหมันๆกันทุก ๆ คนที่เห็นตัวเลขในช่องของจินตนา Channel แล้วให้หมันๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ